สำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ขอเสนอโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกภาคส่วนไม่เว้นแม้แต่ภาคการเกษตร ที่พบกับปัญหาการกระจายสินค้าและความมั่นคงทางอาหาร เพื่อการบริโภคในระดับครัวเรือน เพื่อการกักตุนที่เป็นปัญหาตามมาอย่างต่อเนื่อง กรมส่งเสริมการเกษตรไม่นิ่งนอนใจในการแก้ไขปัญหา ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้าใจ และนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ ดำรงชีวิต ผ่านโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า เพื่อให้เกษตรกรมีพืชอาหารในชุมชน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและความมั่นคงทางอาหาร และบรรเทาผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด โดยขั้นตอนการดำเนินการของสำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี ได้ประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางออนไลน์ ให้กับเกษตรกรและอาสาสมัครเกษตร ทำการคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีเป้าหมายคือ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม.หมู่บ้านละหนึ่งราย และเกษตรกร หมู่บ้านละสองครัวเรือน ในทั้งนี้ อำเภออินทร์บุรี ได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบ ตำบล หนึ่งร้อยห้า หมู่บ้าน จึงมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ สามร้อยสิบห้า ครัวเรือน โดยในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี ได้ทำการส่งมอบต้นพันธุ์พืชผักให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและเกษตรกร ทั้งหมด สามร้อยสิบห้า ครัวเรือน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการบ้านพอเพียง เลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า เพื่อให้เกษตรกรมีพืชอาหารในชุมชน เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและมีความมั่นคงทางอาหาร และบรรเทาผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ปัญญาคำด้วงนะครับ เป็นอกมหมู่หกตำบลประสุขอำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้รับต้นไม้ จากโครงการเป็นมะเขือพริกมะละกอ แล้วก็นำมานำมาปลูก เพื่อกินในครัวเรือน เมื่อผลผลิตออกมานี่เรามาทำเป็นกับข้าว แล้วก็มาลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
โดยมีต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรทั้งหมดจำนวน เจ็ด ชนิด แบ่งเป็นพืชผักและสมุนไพรหลักจำนวน สี่ ชนิด คือ ฟ้าทะลายโจร มะละกอ พริก และมะเขือ และพืชผักสมุนไพรเสริมจำนวน สาม ชนิด ได้แก่มะรุม ผักหวานบ้าน และแคบ้าน รวมทั้งหมด สิบหก ต้น นอกจากนี้แล้วสำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี ยังได้ทำจุดเรียนรู้การปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือน ณ บริเวณสำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี เพื่อเป็นต้นแบบในการศึกษาเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่และผู้สนใจ เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต แปลงเรียนรู้ของสำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรีมีการปลูกพืชผักและสมุนไพรในครัวเรือน อย่างเช่น พริก โหระพา กะเพรา จุดเรียนรู้ของสำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี ได้จัดทำขึ้นบริเวณโดยรอบสำนักงาน โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภออินทร์บุรี และกลุ่มเกษตรกร ร่วมกันดำเนินการปรับพื้นที่ และนำต้นพันธุ์ผักและสมุนไพร ที่ได้รับจากโครงการมาปลูก เช่น มะเขือ พริก มะละกอ ฟ้าทะลายโจร มะรุม แคบ้าน และผักหวานบ้าน นอกจากนี้แล้วยังมีการนำพืชผักชนิดอื่นๆมาปลูกบริเวณโดยรอบสำนักงาน และบ้านพักของเจ้าหน้าที่ โดยสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ และยังนำผลผลิตที่ได้มารับประทาน ประกอบอาหารในสำนักงาน ที่เหลือยังมีการแจกจ่ายให้กับผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและบรรเทาผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และนำไปสู่การพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนต่อไป